พงษ์ประยูรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่วันนี้มาในฐานะ สมาชิกรัฐสภานะครับจากพรรคประชาชนวันนี้อเวทขออนุญาตมาร่วม อภิปรายนะครับในเรื่องของนโยบายที่ รัฐบาลใหม่กำลังจะดำเนินนะครับเป็นนโยบายเร่งด่วนด้านที่สี่นะครับท่านบอกว่าท่านเนี่ยจะเอา ระบบเศรษฐกิจที่เป็นใต้ดิน ขึ้นมาอยู่บนดินนะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็เป็นระบบเศรษฐกิจที่เราก็จะรู้อยู่ว่ามันคืออะไรและมันก็เป็นอีกหนึ่งเรือธงของท่านนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านทำไม่ดีมันจะกลายเป็นยกธงขาวแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่ามันมายังไงนะครับเพราะว่าอันนโยบายเนี้ยนะครับมันอยู่ในหน้าที่ห้า ของท่านนะครับงั้นเราเอาเอกพูดตรงประเด็นแน่นอนครับวันนี้เราไม่มาพูดถึงของเก่านะครับและที่สำคัญครับท่านก็ทำตามนะครับนายกคนที่สามสิบเอ็ดที่ตอนนี้อาจจะยังไม่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างหลังก็ต้องทำตามคนที่สามสิบนะครับอาจจะมีนโยบายบางอย่างทำตามคนที่ยี่สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายทั้งหมดเนี่ยครับท่านก็ทำตามสสคสสคคือสำนักเศรษฐกิจนะครับและการคลังนะครับซึ่งก็ท่านก็ต้องมีการร่างนโยบายนะครับร่างกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะมีคล้ายๆบางอย่างกับพรบที่อเอก็ได้เป็นสมาชิกนะครับอยู่ในคณะวิของ Entertainment Complex นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือคาสิโนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำไม่ดี ประชาชนต้องมาตามล้างตามเช็ดต้องมาใช้หนี้หลายคนบอกใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้เรามีหนี้ที่เป็น สาธารณะครับอยู่เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนั้นเราวันนี้ครับเป็นที่มาเลยเราจะมาคุยกันในเรื่องของโมเดลโอเออภิปรายไม่มีโมเดลนี้ไม่ใช่โอเอแล้วโมเดลของเราคือ บี อี ที Bet Bet บี อี ที แปลว่าอะไรครับแปลว่าการพนันหรือการ เสี่ยงโชคมาดูที่ตัว B แรกครับ B แรกคือ Business and Board แปลว่าเรื่องของธุรกิจและเรื่องของบอร์ดก็คือเป็นคณะกรรมาธิการนะครับหรือคณะกรรมการนโยบายอะไรก็ตามก็ตามแต่ทีนี้เราวันนี้ครับวันนี้ทุกท่านในที่นี้และที่บ้านนะครับอีกเจ็ดสิบล้านคนจะเข้าใจเลยว่าไอ้คาสิโนเนี่ยหรือ Entertainment Complex มันคืออะไรขออนุญาต definition ครับ ไอ้คำว่า Entertainment Complex มันคือเอากิจกรรม เอาเรื่องของเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งแต่รวมอย่างน้อยๆประมาณยี่สิบกว่าโปรเจกต์ย่อยๆรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสนามกอล์ฟนะครับหรือจะเป็นรีสอร์ทนะครับหรือจะเป็นสวนสนุกอะไรก็ตามแต่เป็นอย่างต่ำยี่สิบหกอย่าง แต่ของเราจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวท่านประธานตามอเอกมานะครับทีนี้เราไปต่อครับ เอ๊ะถ้าเราทำแบบนี้เมื่อกี้เราแค่มีข่าวนะว่าจะเกิด Entertainment Complex โอ้โหนักลงทุนแห่กันมาเลยครับจากฮ่องกงจากอะไรใช่ไหมครับอยากจะลงทุนเป็น สองแสน สามแสนล้านเดี๋ยวจะมาคุยต่อว่าตกลงแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับต่อมาครับ บอร์ดมี สอง บี ครับ B แรกคืออะไรครับคือ business บี สอง คือบอร์ดก็คือไอ้คณะกรรมการนโยบายเนี่ยบอร์ดนี้ถามว่าใครนั่งหัวโต๊ะตอบครับก็คือนายกรัฐมนตรีแล้วใครนั่งอีกก็อรหันต์สิบแปดอรหันต์ คือใครบ้างครับก็คือรัฐมนตรีอีกเกือบเกือบทุกกระทรวงครับมานั่งรวมกันแล้วไม่ได้นั่งบอร์ดเดียวครับผมเห็นใจท่านนายกมากท่านนั่ง อี อี ซี ท่านนั่งกพตกพตนี่เอกก็อยู่ในคณะวิอีกก็เรื่องของการพัฒนาภาคใต้นะครับเป็นการเลิกคำสั่งคสชที่สี่ทับห้าเก้าอ้อยก็เพิ่งเป็นกรรมาธิการมานะครับเนี่ยใครอยู่ในบอร์ดเหล่านี้ตอบนายกรัฐมนตรีท่านเหนื่อยมากเลยเห็นใจท่านนะครับนะแล้วท่านมีอำนาจล้นฟ้ามหาสมุทรคืออำนาจท่านนี่ทำอะไรก็ได้เลยเป็นที่มาว่าท่านก็เลยมาทำนโยบายนี้แบบเป็นแบบคล้ายๆกับตีเช็คเปล่าตีเช็คเปล่าคืออะไรครับก็คือ ฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันไม่สนฉันไม่แคร์เหมือนเมื่อกี้นี้เลยก็คือเรื่องของ egocentric เมื่อคราวที่แล้วที่ผ่านมานะครับคือท่านไม่ได้บอกเลยว่า ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช คืออะไร ห้า ดับเบิลยู คืออะไรครับ what when where why who how นะครับก็คืออะไรทำไมเมื่อไหร่ยังไงคือท่านจะทำไงก็เรื่องของท่านเพราะ ฉันยังไม่ได้เขียนเพราะทุกอย่างอยู่ที่บอร์ดแล้วใครอยู่ก็นายกพร้อมสิบแปดอรหันต์เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันเลยเป็นที่มาว่าเฮ้ย เราต้องมาคุยกันแล้วและอีกนโยบายเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับ Entertainment Complex เนี่ยมีการล็อกสเปคได้ไหมเพราะอะไร เท่าเท่าเท่าที่ดูครับที่ท่านโอเอไปดูมาเนี่ยมีอยู่ไม่กี่โอเอบอกเมื่อกี้ต้องมีทั้งหมดประมาณสิบหกไอ้โทษทีครับยี่สิบหกโปรเจกต์ย่อยไปมาอาจจะไม่ถึงสิบถูกไหมครับนะที่เหลืออาจจะแบบอาจจะมาหนึ่งเลยก็คือคาสิโนแล้วท่านก็เรียกว่า Entertainment Complex ซึ่งมันไม่ใช่ definition มันก็คนละอย่างกันนี่คือเป็นที่มาว่าวันนี้โอเอจะต้องมาทำให้ทุกท่านเข้าใจว่ามันคือยังไงนะครับให้ทุกท่านในสภาแห่งนี้และที่บ้านอีกเจ็ดสิบล้านคนต้องเข้าใจนะครับและเป็นที่มาของไม่แน่ธุรกิจสีเทาหรือเปล่าเดี๋ยวสสโรม เพื่อนอเอจะมาอธิบายท่านฟังว่ามันเกี่ยวข้องไหมนะครับไปเป็นแบบซีรีส์เอาเลยครับ B ตัวแรกประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเวลาหมดนะครับต่อมาเป็นตัว E ที่สอง E สองคือ Economy Economy คืออะไรครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอนนะครับนะเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเกิดอเอแอบไปดูมานะครับนโยบายเก่าๆของพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยท่านมีอยู่เจ็ดสิบรัฐบาลโอ้โทษทีครับเจ็ดสิบนโยบายอยู่ในมืออเอนะครับเนี่ยเอาย่อมาเลยแผ่นเดียวนะครับเจ็ดสิบนโยบายเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาแบบ เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเลยเนี่ยตั้งแต่นโยบายที่ประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบสี่ถึงประมาณเจ็ดสิบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจะทำให้คนมีนักท่องเที่ยวเอารายได้เข้ามาสามล้านล้านนะครับนะทำให้คนมีเงินหกร้อยบาทต่อวันนะครับจบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ทำให้คนทั่วไปมีเงินเดือน สองหมื่น นะครับนะอ่อยชอบมากข้อข้อหกเจ็ด ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ขยายโอกาสอันนี้นี่เด็ดมากนะท่านจะใช้เงินไปก็ก็พอสมควรนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยครับท่านทั้งหมดเนี่ยจะรวมเงินแล้วก็จะประมาณนะครับนะแสนกว่าล้าน นะครับซึ่งเฮ้ยมันไปไหนถ้ามันมีอันนี้เนี่ยสุดยอดครับมันจะเด็ดมากๆนะครับนะแต่ทีนี้เราไม่พูดถึงอันเก่าครับพูดถึงปัจจุบันเลยพอท่านจะเอาใต้ดินขึ้นบนดินพอขึ้นบนดินปุ๊บเราเคยมีแล้วไอ้ใต้ดินบนดินเนี่ย ท่านจำได้ไหมหวยบนดินโอ้ยชอบมากโอ้ยไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าชาวบ้านเล่นกันบ่อยนะไอ้หวยบนดินเนี่ยครับแน่นอนครับสิบห้าวันมีทีสิบห้าวันมีแต่ถ้าเกิดเป็น Entertainment Complex ครับไม่ใช่หวยครับเพื่อนเอ๋ชอบมากไพ่ ลูกเต๋าไฮโล slot machine เอ้ยโทษทีเออใช่ slot machine เนาะนะเดี๋ยวกลายเป็นนะเป็นเป็นวงวงดนตรีนะครับนะหรือเป็นพวกรูเล็ต นี่นะครับเล่นในทุกวันปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเราจะป้องกันยังไงและที่สำคัญครับออนไลน์หวยหรืออะไรก็ตามที่เป็นออนไลน์นะครับหรือจะเป็นคาสิโนออนไลน์เนี่ยมันคือโอเอได้มีโอกาสครับเข้าไปถามคนที่เป็นทำที่เป็น research ของระดับประเทศมหาลัยที่ดังที่สุดของประเทศนะครับนะเขาบอกเลยครับว่าการทำ research นะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนที่ติดคนที่ติดการพนันมาจากคาสิโนออนไลน์ที่เหลืออีกประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาจากคนที่เข้าไปเล่นบ่อนจริงๆและที่เหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากอะไร เล่นหวยถูกไหมครับนั่นนี่คือเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีรัฐบาลเนี่ยอันเนี้ยถ้านโยบายของท่านไม่ชัดเจนอันเนี้ยไม่ชัดเจน จบครับเจ๊งอีกถูกไหมครับเพราะนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับนะและท่านบอกว่าท่านจะเอารายได้บางส่วน มาทำเรื่องของการพัฒนาประเทศทำด้านอ่ะหนึ่ง education ก็คือการศึกษาสองก็คือด้าน health ตัวนี้ครับด้าน health ก็คือด้านสุขภาพและ สามก็คือ U ก็คือ utility ด้านสาธารณะเรื่องของเป็นแบบค่าน้ำค่าไฟครับสาธารณูปโภค ท่านครับ เราไปดูตัวเลขถ้าไปดูที่สิงคโปร์ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสองแสนกว่าล้านสองแสนกว่าล้านถ้าเกิดเราไปดู อี บี ไอ ที ก็คือ earning before interest and tax ก็ได้ประมาณหมื่นกว่าล้านจ่ายภาษีจริงๆ ห้าพันกว่าล้านแสดงว่า สิงคโปร์นี่ระดับ ท่านครับคนไปเยอะมากเขายังได้ค่า tax รัฐบาลได้จริงประมาณ ห้าพัน ล้านท่านครับไอ้ ห้าพัน ล้านเอาไปทำอะไรบ้างท่านบอกว่าจะไปทำอะไรนะเมื่อกี้นี้ไปด้าน education ท่านครับด้านการศึกษาสิบสองนโยบายด้านการศึกษาของท่านเนี่ยทำจริงๆเนี่ยแสนแสนหกหนึ่งแสนหกหมื่นล้านท่านมีเงินจากภาษี ห้าพัน ล้านทำอะไรได้บ้างครับน้อยมากจริงเห็นไหมครับนะต่อมาครับด้านเกี่ยวกับ health health บอกท่านบอกจะทำด้าน health ไปท่านสามสิบบาท plus สามสิบบาทรักษาทุกโรคแบบ plus plus เพื่อนเราเอ็ดนี่เลยท่านสสโป้งเพิ่งพูดไปคราวที่แล้วถุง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 ขี้ครับตัวติดถุงอุจจาระ พ่อเอ็ดก็ใช้ปรากฏเป็นไงครับยังไม่มีเข็มฉีดยาก็ไม่ได้ plus ตรงไหนท่านเห็นหรือยังว่านี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันคิดนะครับและต่อไปครับเป็นเรื่องของอะไรครับตัวตัว U นะก็คือ utilities นะครับเรื่องของไอ้สาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ในนโยบายของท่านในข้อสามสิบเอ็ด เรื่องของค่าไฟเรื่องของค่าแก๊สท่านครับเพื่อนเราเอ็ดพูดไปแล้วเมื่อกี้สสโต จะลดค่าไฟสี่สิบตังค์หรือต่ำกว่าสี่บาทใช้เงิน สี่หมื่น ล้านตอนนี้ท่านมีอยู่ ห้าพัน ล้านเท่าที่นี่คือ ห้าพัน ล้านนี่ไฮโซนะจากสิงคโปร์โมเดลอะไรครับคาสิโนรีสอร์ทของเขาอะเนอะมันจากเซนโตซาครับอันนี้คือเฮ้ย back to the reality ครับกลับมาสู่ความเป็นจริงนะท่านนะไม่งั้นท่านจะฝันไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่ามันต้องทำให้ดีกว่านี้ไม่ใช่แค่ทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนนะครับเพราะนี่คือนะ อี เอช ยู ก็คืออะไรครับด้าน economy เศรษฐศาสตร์ด้านเศรษฐกิจด้านเรื่องของ health และด้านเกี่ยวกับสาธารณูปโภคซึ่งมันก็ยังไม่เป็นจริงแล้วมันก็บอกเฮ้ยมันเพิ่ม จี ดี พี ไม่ไม่เถียงโอ้ยไปดูสถิติมาแล้วทุกที่ที่ทำคาสิโนเพิ่มประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆงั้นถ้าเกิดตอนนี้ท่านมีสามทำคาสิโนก็อาจจะไปเป็นสี่ จี ดี พี เปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเกิดท่านทำแล้วไม่ดีมันก็จะลดลงถูกไหมครับเพราะตอนนี้เทรนด์ของโลกเนี่ยมันลดลงลดลงลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันดีกว่านี้เพราะฉะนั้นท่านจะสู้ไม่ได้เพราะสุดท้ายถ้าเกิดท่านไม่เขียนในนโยบายคือไม่เขียนในเล่มนี้ สุดท้ายท่านก็ไปทำอย่างอื่นถูกไหมได้เงินมาก็ไปสร้างตึกสร้างโน่นสร้างนี่ชีวิตประชาชนลำบากอีกถูกไหมครับเพราะมันไม่เข้าสู่ประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นห่วงอ้าวตัว E และต่อไปตัวสุดท้ายจะได้นะเวลาจะหมดพอดีห้านาทีแบ่งเวลาอย่างห้า ห้า ห้าต่อมาครับก็คือตัว T T คืออะไรครับ T O เอ ขอใช้สองอันก็คือคำว่า tackle และอีกอันหนึ่งคือว่า treatment tackle คือเข้าชนปัญหาอย่าได้กลัวและ treatment คือการเยียวยากับปัญหานั้นทำยังไงครับสองท่านครับสองอย่างนี้ทำไงครับก็คือท่านบอกว่าท่านอยากจะทำพวกเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องของนะไอ้ไอ้คาสิโนแน่นอนครับมีแต่คนชอบและคนไม่ชอบเพราะมันคืออบายมุขถูกไหมครับเอาเอกก็นะส่วนตัวก็มีชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็แล้วแต่คนใช่ไหมครับแต่ อบายมุขมากับผลเสียครับไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมครับเสียงแสงเสียงเนี่ยครับแน่นอนครับพอเปิดคอนถูกไหมครับเปิดเป็นคอนเสิร์ตเสียงดังครับคนไม่ชอบแสงล่าสุดครับเอ่ยไปพัทยามายิงแสงเลเซอร์นะครับณตรงอ่าวบายาเนี่ยคนยังบ่นคนยังร้องเรียนเข้ามาในสภาเพราะฉะนั้นปัญหานี้หมายความครับและขยะพ่อแม่พี่น้องครับขยะปกติแล้วปีหนึ่งเรามีทั้งหมดยี่สิบห้าล้านตันยี่สิบห้าถ้าเกิดเรามีคาสิโนหนึ่งอันเพราะฉะนั้นจะมีคนเข้าประมาณแสนคนต่อวันท่านครับเปิดมาแล้วร้อยตันท่านเราจะเอาอะไรเอาปัญญาตรงไหนไปจำกัดขยะเพราะทุกวันนี้เรายังจำกัดเขาได้แค่ไม่กี่ไม่กี่ร้อยตันไม่กี่พันตันต่อวันและนี่คือสิ่งที่เราต้องคิด ก่อนที่จะทำนะครับนะนั้นนี่คือขยะต่อมาเรื่องของอาชญากรรมและฟอกเงินเดี๋ยวสสรวมพูดโอ้ยไม่เสียเวลาต่อไปครับและที่สำคัญครับเงินเมื่อกี้หลายคนพูดครับอยากที่จะกระจายอำนาจเอาเงินออกไปทำไมให้เป็นงบของอะไรนะเรื่องของอปทถูกไหมครับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นอันนี้ต้องรีบทำเพราะตอนนี้ tax สมมติเราเก็บ tax ได้ร้อยบาทไปท้องถิ่นแค่ประมาณยี่สิบกว่าบาทถูกไหมขอนแก่นได้ยี่สิบกว่าบาทเราต้องขยันให้มันได้มากกว่าเดิมให้เขาได้มากกว่าเดิมอย่างน้อยสี่สิบ หกสิบถูกไหมครับหกสิบเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเก็บได้ร้อยหนึ่งเอาไปหกสิบท้องถิ่นที่เหลือสี่สิบเข้ารัฐ นี่คือสิ่งที่เราควรทำนะครับนะและต่อมาครับ เมื่อกี้นี้เราบอกบอร์ดไงบอร์ดนี่คือมีอำนาจล้นฟ้าจะทำอะไรก็ทำทำอะไรก็ได้เลยขาดคำว่าประชาพิจารณ์ประชาพิจารณ์เราต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชนเพราะเขาคือผู้ที่ถืออำนาจสูงสุดนะครับนะต่อมาครับนโยบายก็ไม่มีการจำกัดนะว่าคนจะเล่นได้ไม่เล่นได้ยังไงถูกไหมครับเพราะท่านก็เขียนมาแบบค่อนข้างที่จะน้อยมากเราทำอย่างนี้ดีไหมครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนมีได้สักสี่แสนห้าแสนโอเคมีการขั้นต่ำขั้นต่ำนะดูที่กรมสรรพากรเลยเออถ้าเกิดคุณใจนะห้าแสนขึ้นไปเอาคุณยังมีเล่นได้หรือถ้าเกิดว่าเราทำแบบที่มันมีข้อจำกัดอย่างน้อยมีขั้นต่ำคนที่จ่ายภาษีจะได้มีโอกาสเข้าไปเล่นเป็นการเหมือนกับกระตุ้นให้คนเนี่ยอยากที่จะเสียภาษีถ้าเขาอยากที่จะเล่นการพนันด้วยถูกไหมครับเนี่ยเข้าไปใน Entertainment Complex เนี่ยนะแล้วต้องมีอย่างน้อยเนี่ย สำคัญมากครับเป็นการทำไมนะเป็นการบอกว่าเฮ้ย limit เช่นถ้าคนมีเงินเดือน ห้าหมื่น เอาละตัดสักหมื่นหนึ่งถ้าเกิดคุณเล่นถ้าเกินนี้เกินเสียเกินหมื่นตอนแรกชิปถูกไหมครับพอแลกเสร็จปุ๊บชิปก็ไม่อยู่เรียกว่าชิปไม่อยู่นะครับนะหรือไอ้ท่านก็เที่ยวเองนี่แหละครับนี่คือการทำไม limit limit นะแล้วถ้าเขาเสียหมดเชิญออกซึ่งเหล่านี้ ต้องคิดให้ครบนะครับนะเอาละครับก็มาถึงซึ่งสิ่งที่เราเห็นคือท่านตอนนี้ท่านท่านคิด limit ไว้ค่าเข้า ห้าพัน ค่าเข้า ห้าพัน น้อยเกินไปนะครับนะเอาละครับก็มาถึงอีกตัวนึงครับเฮ้ยอันนี้อันนี้โอเอเห็นว่ามัน Amazing มากเลยคือเรื่องของการที่ท่านเนี่ย ให้กู้ หมายถึงเข้าไปคาสิโนหมดเงินกู้กู้ไปเล่นต่อจบครับแบบนี้ชีวิตเรา ที่อังกฤษที่สวีเดนเลิกกู้เพื่อเข้าบ่อนแล้วอันนี้คือเป็นสิ่งที่ท่านประธานครับฝากไปถึงนะคณะรัฐมนตรีที่ตอนนี้ก็ไม่อยู่นะครับนะและอีกอันหนึ่งครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการทรีทเมนต์ คืออย่างนี้ท่านประธาน เราปี หกสองหกสาม เราเคยมี case study หรือมีกรณีศึกษามาแล้วใช่ไหมครับการที่เราออกนะเรื่องของการทำพรบที่เกี่ยวกับกัญชานะครับอเอก็ไม่ได้เห็นต่างนะครับนะจริงๆเนี่ยกัญชาก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะกัญชาก็ช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีรักษาบางโรคได้แต่ว่าออกเร็วเกินไปออกเร็วเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับ ทีนี้พื้นที่อเอครับเอออเอเอาออกหน่อยได้ไหมอ่ะมันตอนนี้ลูกหลานฉันมันเข้าง่ายเหลือเกินเข้าถึงง่ายเหลือเกินถูกไหมครับก็อยากที่จะเห็นไหมครับอเอเป็นกังวลครับไม่อยากที่จะเห็นไอ้ entertainment complex เนี่ยมันไปซ้ำรอยกับนโยบายที่เราเคยออกมาคือกัญชาและนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับนะเอาละครับตอนนี้ก็เลย ฝากครับฝากท่านประธาน ไปยังนะครับนะคณะรัฐมนตรีที่กำลังนั่งอยู่หรือไม่นั่งอยู่ก็แล้วแต่ บอกเขาครับว่าท่านจะทำนโยบายเกี่ยวกับ entertainment complex ท่านต้องทำสามปอ สามปอต้องเข้ามาในสภา ปอที่หนึ่งคือท่านต้องปกป้องด้วยกฎหมายที่มีคุณภาพ ก่อนที่ท่านจะปลดล็อกไอ้ entertainment complex เพื่อประโยชน์สูงสุดเป็นของประชาชน นี่คือสิ่งที่ต้องทำนะครับนะไม่งั้นประชาชนก็เจอสามจอคือจนเจ็บเจ๊งไม่เอาไม่เอาท่านประธานนะครับนะและ สุดท้ายนี้ครับจบแล้วแม่เวลาพอดี สุดท้ายนี้นะครับโอเอโอวันนี้ไม่มีกรอนโทษทีถ้าท่านอยากจะฟังกรวันนี้โอเอไม่ได้ทำนะครับขอประทานอภัยเรื่องไม่มีกรนะครับนะโอเคครับสุดท้ายนี้ นะครับนะโอเออยากที่จะเห็น ว่าไอ้นโยบาย Entertainment Complex เนี่ย ท่านทำ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน หรือท่านเลือกที่จะทำเพื่อเอาใจ นะครับเรื่องของอภิสิทธิชนหรือเปล่า respect
ครับ